คันนี้เป็น Toyota Camry เอ ซี วี สี่สิบเอ็ด นะครับ เวลาตู้แอร์รั่วนั้นต้องถอดคอนโซลนะฮะ ถอดภายนอก ภายนอกนี่เดี๋ยวเราก็จะเช็ดทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะครับ นะฮะเช็ดออกหมดทุกอย่าง นะในเมื่อถอดออกมาแล้วเราก็ต้องทำให้เรียบร้อย ไม่ได้รื้อกันบ่อยๆนะครับ ก็หลายปีกว่าจะถอดกันหนึ่งครั้ง ทีนี้ผมมาเปรียบเทียบระหว่าง เอ ซี วี สามสิบ อันนี้คือคอยเย็น เอ ซี วี สามสิบ รถใช้มา สิบ กว่าปี นะครับ สิบ กว่าปีเนี่ย คอยเย็นเขาใหญ่มากเลยรุ่นนี้นะ ไอที่เขาเรียกคัมรี่ผู้นำอะไรฮะแต่เป็น เอ ซี วี สามสิบ นะครับ คอยเย็นเนี่ยมีขนาดใหญ่และน้ำหนักหนักมากนะ รุ่นนี้ช่างรู้กันดีว่าทนมาก นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอะไหล่แท้เป็น เอ ซี วี สี่หนึ่งสี่ศูนย์ ถึง เอ วี วี ห้าสิบ ใช้ตัวเดียวกันหมดนะนี่คืออะไหล่แท้อะไหล่แท้รุ่นนี้เนี่ย มีน้ำหนักเบากว่านะครับ ราคาไม่แพง ต้องบอกได้เลยว่า คัมรี่รุ่นนี้ซ่อมราคาไม่แพงนะครับ เอ ซี วี สามสิบ นั้นมีน้ำหนักแล้วก็หนักแล้วก็หนาโดยให้คอยหนาปึ๊กเลย อันนี้ทนนะ ไอ้รุ่นนี้ โอ้โหใช้กันทีนี่ เกือบสิบปีนะฮะเกือบสิบปีถึงจะรั่ว ท่านลองเอาจำนวนสิบปีมาหาร นะฮะ กับราคา ผมเปลี่ยนอยู่นะครับ <coughs> รุ่นนี้เนี่ย เอ่อไม่ถึงหมื่น นะไม่ถึง ตีประมาณสัก แปดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย บาท รับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปี ท่านใช้ไปเลย อีกห้าปีมันก็ไม่รั่ว นี่คือข้อดีของ เอ ซี วี สามสิบ คอยเย็นมีความคงทน คอมเพรสเซอร์ทนนะพูดง่ายๆแอร์ทั้งระบบเนี่ยเดนโซ่นั้นของ เอ ซี วี สามสิบ เนี่ยทนมาก ใครที่ใช้อยู่นะครับ ที่เป็นเครื่อง สองจุดสอง อะไรพวกนี้นะ สองจุดศูนย์ พวกนั้นน่ะโอ้โหทน สองจุดสี่ นะครับ เอ ซี วี สามสิบ ก็แล้วกันดู body มัน นี่เขาโอ้โหใช้งานมา นานมากฮะ รถผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันสอง ถึง สองพันห้า นะครับ ก็สิบกว่าปีกับยี่สิบปี ถือว่า เกินคุ้มนะฮะ รถรถยกคอนโซลเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับส่วนตัวผมเองอ่ะผมจะใช้อะไหล่แท้ติดตัวรถเดิมๆเท่านั้นเลย ต้องบอกเลยว่าเท่านั้น เพราะการคุ้มค่าในการถอดประกอบการซ่อมบำรุง เจ้าของเองอ่ะจะได้ประโยชน์สูงสุดนะฮะคือมันใช้ทน แล้วอะไหล่เนี่ยอย่างเช่น เอ ซี วี ตั้งแต่ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ห้าสิบ อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะฮะมันใช้อะไหล่ตัวเดียวกัน นะครับ เอ่อแต่ว่าตัวนี้มันจะทำมาบางเห็นไหมครับก็แล้วแต่ว่ารูปแบบการดีไซน์ของแต่ละรุ่นแต่ก็ถือว่าทน นะฮะ รถคันนี้ใช้มาเท่าไหร่แล้ว สองแสน กว่าโล สองแสน กว่าโลหลายปีมากนะ หลายปีแล้ว ครับ ไดชาร์จ ก็ได้เวลาตรวจเช็คแล้ว คอมเพรสเซอร์ก็ใช้จนกว่ามันหลวม นะก็ค่อยเปลี่ยน อาการ คอมเพรสเซอร์เสียของรถคัมรี่รุ่นนี้เนี่ย เอ ซี วี ตั้งแต่ สี่สิบ ขึ้นมา มันก็จะมีอาการเย็นบ้างไม่เย็นบ้าง ใช้งานมาเกินแสนกิโลขึ้นไป นะนั่นคืออาการของคอมเพรสเซอร์ เริ่มสึกหรอตามระยะเวลานะ ก็จะมีน็อตซ่อนอยู่นะเนี่ยมีน็อตซ่อนอยู่ ไม่มีอะไรมากนะครับ นะฮะ ก็รื้อคอนโซลออกมาตอนนี้ก็ช่างช่วยกันอยู่นะครับ เห็นไหมครับว่า ถ้าเกิดท่านดูแลรักษาความสะอาดดีๆนะครับไม่ให้ตู้แอร์มันสกปรก นะฮะสะสมสิ่งสกปรก มาก นะพวกแบคทีเรียต่างๆพวกนี้ก็ขยันล้างให้สะอาดอย่างสม่ำเสมอนะฮะ จริงๆแล้วผมเล็งไว้แล้วถ้าเกิดผมจะแปลงรถรุ่นไหนอย่างไรเนี่ย ผมจะเลือกตัวคอยเย็น เอ ซี วี สามสิบ เป็นอันดับแรก เพราะว่า เอ ซี วี สามสิบ คอยหนา ใช้งานได้ยาวนานมากนะครับผมก็จะเลือกตัวนี้เป็นตัวต้นแบบ นะ จะใส่รถอะไรต่างๆพวกนี้นะถ้าใส่คันนี้ไปนี่โอ้โห เย็นนะฮะเย็นมากทีเดียวนะครับ ส่วน สี่สิบ พวกนั้นนะครับมันก็จะบางกว่า ตัวมันก็จะไม่เท่ากันเห็นไหมฮะ ความหนาก็แตกต่างกันเห็นไหมครับ ครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่งเลยอ่ะนะเห็นไหม เห็นไหม เพราะฉะนั้น ใครใช้รถ Camry เอ ซี วี สามสิบ นะฮะ ก็บอกได้เลยว่าแอร์ทั้งระบบของเขาเนี่ย ทนมากในตระกูลคัมรี่ทั้งหลาย นะฮะ พูดตรงๆเลยว่าโคตรทน <laughs> นะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบคอมเพรสเซอร์แผงคอนเดนเซอร์ อ่า evaporator ต่างๆนะครับ แล้วรวมถึงพัดลมไฟฟ้าของเขา สุดยอด นะฮะถือว่าเป็น รุ่นที่แบบว่าถ้าไม่กินน้ำมันเชื้อเพลิงมากไป มีอุปกรณ์ทดแทนคุณจะติดแก๊สหรืออะไรต่างๆพวกนี้ ก็ถือว่าดีนะฮะโดยรวมแล้ว มีความคงทนสูง นะฮะ <coughs> นี่ก็ไล่ประกอบกันแล้วนะครับ วันนี้เราทำงานอีกหนึ่งวันนะครับเราทำงานอีกหนึ่งวันเห็นไหมทุกชิ้นเราล้างหมดนะฮะ ชิ้นเราล้างทำความสะอาดบล็อกต่างๆพวกนี้หมดเลย นะครับใส่เข้าไปแล้วก็พยายามประกอบให้เนียบที่สุด นะครับ ก็พยายามให้ข้อบกพร่องน้อยที่สุดนะครับ มีงานเข้าเดี๋ยวผมต้องเช็ควันนี้ทำงานวันสุดท้ายกันนะครับก็ ยังเหลืออีกหลายคันนะครับ อากาศร้อนแต่ช่วงผมหยุดนะครับวันจันทร์หน้าเนี่ยหนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะครับถ้าเกิดว่า แฟนรายการผมนะฮะที่ติดตามผมอยู่ แอร์ไม่เย็นกระทันหันโทรมาพูดคุยกันได้นะครับ หรือการชาร์จน้ำยาการเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์เพิ่มเติมอะไรพวกนี้เราก็ดูแลให้เพราะช่วงอากาศร้อนๆนี่ถ้าเกิดร้านแอร์ปิด กันหมดก็ผู้ใช้รถก็ลำบากนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเศรษฐกิจ ทั่วโลกนะฮะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเนี่ยมันย่ำแย่ไปตามๆกันเพราะฉะนั้นเราอยู่กันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดีที่สุด นะครับ ก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าท่านรื้อคอนโซล นะผมเองส่วนตัวนั้นผมใช้อะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับราคาไม่แพง นะเพื่อความสบายใจไม่ต้องมารื้อซ้ำสองไม่ต้องมีเสียงดัง คอยเย็นดังวาล์วดังอะไรพวกนี้นะฮะหรือ ชิ้นส่วนของวัสดุนั้นท่านอาจจะเห็นว่าเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันบางทีเนี่ยบางรุ่นนะฮะการเคลือบสารต่างๆพวกนี้มาไม่เหมือนกัน นะครับแล้ว รุ่นนี้ราคาถูก นะฮะราคาถูกกว่ารุ่นนี้รุ่นนี้ก็คือ มันราคาสูงกว่า เอ ซี วี สี่สิบ เนี่ย หนึ่งอลูมิเนียมค่อนข้างเยอะ ทนมาก ราคานั้นก็ย่อมแพงกว่าชิ้นนี้นะครับ แต่ว่ารื้อคอนโซลก็รื้อเหมือนกัน นะ โอเคครับการจะซ่อมบำรุงนะฮะสิ่งใดก็แล้วแต่ก็ฝากเพื่อนช่างนะครับท่านจะใช้อะไรอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ท่านที่จะเลือก ท่านก็ต้องมองถึงความคุ้มค่าของอะไหล่ที่จะใส่ให้กับผู้ใช้รถ หรือผู้ใช้รถก็พิจารณาเอาเองว่าท่านจะละใช้อะไหล่แท้อะไหล่เทียบ มันมีทั้งดีและก็ไม่ดีแต่อะไหล่แท้นั้นต้องบอกว่ามาตรฐานเขาสูงอยู่แล้วนะฮะผมไม่มีข้อตำหนิถามว่าเคยมีปัญหางานเคลมไหมมีฮะแต่ส่วนเปอร์เซ็นต์น่ะมันส่วนน้อยที่สุดนี่ก็คือต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมานะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่หยุดนะฮะ หยุดช่วงเทศกาลสงกรานต์นะฮะคืออาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์เลย นะฮะก็ก็ไม่ควรจะเดินทางไปไหนไม่ควรเดินทางออกต่างจังหวัดอะไรต่างๆพรุ่งนี้ถ้าท่านเดินทางไป มันก็ต้องโดนกักตัวสิบสี่วันนะครับกว่าจะกลับมาในกทมก็โดนกักตัวอีกสิบสี่วัน ไม่ต้องทำมาหากินอะไรกันละ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นอยู่บ้านดีที่สุด โอเคครับไว้พบกันคลิปต่อๆไปนะครับก็รายการอุ่นใจใกล้ช่างก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเอาไว้วันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะก็จะมีสาระดีๆให้สำหรับเพื่อนช่างแล้วก็ท่านผู้ใช้รถทุกท่าน แล้วก็มีของแจกจากสปอนเซอร์ทั้งสี่รายด้วยนะครับ เอาไว้พบกันคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ